สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่ากับสําราญบ้านนาเด้อ นี่กับข้าว ตอนเช้าๆ ก็ไม่เช้าละ 10 โมงก็ละ แซ่บๆ แซ่บๆ สไตล์เรา ครับผม มา หมูทอดกระเทียม นี่ ซื้อมา ซื้อมา นี่ สองอย่างนี้ลงทุนไปเท่าไหร่รู้บ่ ลงทุนไป 68 บาท นี่ นี่ เขาบอกหมูแพง หมูแพง นี่ก็ถือว่าขึ้นนะ อันนี้ต้องบอกว่า มันเป็นหมูชั้นครึ่ง มันบ่แม่นหมูสามชั้น นี่มันหมูชั้นครึ่ง หมูชั้นครึ่ง ก็จะถูกลงมานิดนึง แจ่ว แจ่วพริกป่น กินตามสไตล์เรา แซ่บแบบเรา แซ่บแบบเราเรา นี่ ผักกินกับน้ำพริก อันนี้ก็จะเป็นผักดอง นี่ครับผม ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์เรา อย่าไปเรื่องมาก รวมๆ ไกลๆ ก็จะประมาณนี้เด้อ อ้าว โอ้ย ใส่คำเก่าก็คือว่า ความแซ่บแต่ละคนมันบ่คือกันนะ แซ่บไผแซ่บมัน บ่ว่ากัน สำหรับสำราญบ้านนาส่ำนี้ก็ โอ้ย สุดยอด สุดจัดประหลัดบอก ขอบคุณหลายๆ ครับผม